สวัสดี ทุกทุกท่านครับ เรามาเจอกันอีก หนึ่งรอบนะครับ เป็นวันจันทร์นะครับซึ่งเป็นวันทำงานของหลายๆคนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้หลายๆคนก็อาจจะอยู่ในช่วง work from home ด้วยนะครับเราจะมาเรียนรู้วันนี้มาฟังกันเรื่อง ผู้นำ สี่ทิศ ผู้นำ สี่ทิศนะครับ เป้าหมายใน การที่เราจะทำทำความเข้าใจกับเรื่องผู้นำสี่ทิศ คือเราจะได้รู้ตัวเราเองว่าเรา เป็นลักษณะแบบไหน นะครับ แล้วก็สามารถวิเคราะห์คนรอบข้างได้ด้วย ซึ่งเป้าหมายระยะต่อไป เราก็จะพูดถึงการทำงานกับคนที่ไม่เหมือนเราการใช้ชีวิตกับคนที่ไม่เหมือนเรานะครับทำอย่างไร ให้ใช้ชีวิตอย่างราบรื่นมีความสุขแล้วได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิผลสูงสุดเนาะอืมแต่ ในคลิปนี้จะพูดถึงวิเคราะห์ตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราเป็นผู้นำทิศไหนนะครับซึ่งการที่เราจะศึกษาเรื่องความแตกต่างของแต่ละบุคคลคนมันต่างกันอยู่แล้ว ทุกท่านว่าจริงไหมครับ อืม เราก็แบ่งคนออกเป็นหลายลักษณะมากนะครับแต่วันนี้ อาจารย์ก็จะมาพูดถึงนะครับการแบ่งคนเปรียบเทียบกับลักษณะของสิ่งมีชีวิตแล้วกันเนาะเพื่อทำให้เราเห็นภาพ อุปมาอุปไมยได้ง่ายขึ้นและจดจำได้ง่ายขึ้นเนาะ จะแบ่งเราเป็นสี่ทิศสี่กลุ่มลองดูซินะครับว่าฟังฟังไปเราน่าจะเป็นทิศไหน เราน่าจะเป็นผู้นำลักษณะไหน ซึ่งแน่นอนนะครับเราอาจจะมีลักษณะที่ผสมผสานกันอยู่ ไม่เป็นไรนะครับเรา เราเติบโตมาเนี่ยเราก็มีลักษณะที่เป็นส่วนผสมนี่คือเรื่องจริงนะครับแต่เราผสมด้านไหนมากน้อย เดี๋ยวเราคุยกันเนาะ ก็มีทิศเหนือ เรียกว่ากระทิง ทิศใต้เรียกว่าหนู ทิศตะวันออกเรียกอินทรีและทิศตะวันตกเรียกว่าหมีนะ <laughs> ไปดูกันทีละทิศเนาะนะครับทิศเหนือครับกระทิงครับเป็นฐานกายธาตุไฟ ฐานกายธาตุไฟธาตุไฟนี่ร้อนไหมครับ ใช่ ร้อน จัดหนักจัดเต็มจัดแรง <laughs> เป้าหมายมีไว้ พุ่งชนนะนี่คือเรียกว่ากระทิงเนาะนะ ลักษณะของพอผู้นำของแต่ละท่านนี่นะครับ ก็มีทั้ง จุดเด่นจุดที่จะสร้างประโยชน์ติดจุดที่สร้างคุณค่าเนาะและจะมีจุดด้อย นะครับคนเรามีทั้งบททั้งคนนะเนาะสำหรับจุดเด่นของกระทิงคืออะไรครับเป็นคนที่ลุย นะถึงนะครับ <laughs> มือเรียกว่ามือการทำงานเราเรียกมือเปียกนะครับลงมือทำนะครับสุดๆนะครับ ไม่กลัวอุปสรรคปัญหานะครับอืม เน้นเป้าหมายครับเน้นผลลัพธ์ครับ เป็นคนที่มุ่งมั่นครับ <coughs> ทำอะไรก็โฟกัสในเป้าหมายนั้น คนเราเวลาข้อดีก็อาจจะมีข้อเสียเนาะแต่เราเราอาจจะเป็นกระทิงที่พัฒนาแล้วนะครับสำหรับกระทิงเนี่ยข้อเสียกระทิงก็คือใครอยู่ข้างๆอาจจะรู้สึกเครียด รู้สึกเหมือนถูกกดดันรู้สึกแรง <laughs> เออนะรู้สึกร้อนเพราะว่ากระทิงก็ชอบใช้อารมณ์ อืมนะ ไม่ค่อยฟังใคร <laughs> ไม่ค่อยชอบตามใคร <laughs> เออนะเชื่อมั่นตัวเองสูงใช่อาจจะถึงขั้นไม่ฟังคนอื่นได้ เพราะฉะนั้น งานได้ผลสูงจริงแต่คนมักเสียหายได้นี่คือกระทิงนะครับอ่ะเราเป็นกระทิงหรือเปล่านะทดเอาไว้ ถ้ามีสิบคะแนนให้ตัวเองเป็นกระทิงสักกี่คะแนนก็ได้นะครับเราจะได้ถ่วงดุลดูว่าเอ๊ะเราอยู่ลักษณะไหนนะครับ ตรงข้ามกระทิงเลยเมื่อกี้เราทิศเหนือนะตรงข้ามก็ต้องทิศใต้ใช่ครับหนูครับ หนูนะเป็นฐาน เป็นฐานใจธาตุน้ำใช้ใจหัวจิตหัวใจธาตุน้ำธาตุน้ำนี่เย็นไหมครับโอ้เย็นสบายมีความสุข ใครอยู่เริ่มมีความสุขนะครับนะอยู่กันเป็นหมู่คณะนะ <laughs> นะสามัคคีดีมากๆนะครับเพราะข้อดีของหนูก็คือรักทุกคนใจดีใจดี อืมนะ นะครับ เป็นคนที่ ใครอยู่ด้วยแล้วมีความสุข ประสานความสามัคคีได้ดีมนุษยสัมพันธ์ดี <laughs> soft soft นะครับ แต่ จำได้เนาะข้อดีมากๆก็อาจจะทำให้เกิดข้อเสียด้านนั้นแต่เราอาจจะเป็นหนูที่พัฒนาแล้วนะครับ คุณเป็นหนูครับส่วนใหญ่ข้อเสียก็คือขี้กลัวครับ <laughs> ชอบเมาส์ครับโดยเฉพาะเรื่องเรื่อง เรื่องชาวบ้าน <laughs> เยอะญาติเยอะนะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ค่อยชอบปฏิเสธ ใจอยากได้อย่างก็บอกไปอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่เป็นคนไม่จริงใจนะเป็นคนจริงใจก็จริงแต่กลัวคนเสียใจ เพราะฉะนั้นจะไม่ทำร้ายจิตใจใคร จะไม่หักหน้าใคร <laughs> แต่ ตอบสนองความต้องการของคนอื่น แต่ไม่ได้บอกความต้องการของตัวเองครับก็เลยไม่ชัดบางครั้งก็นอยรู้สึกจิตทรมานจิตใจตัวเองด้วยตัวเองนะครับ ทำงานไปเรื่อยๆครับไม่เคยซีเรียสมากถึงไหนถึงนั้นแหละ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ได้ไหมแอบนี่คือสไตล์ของหนูนะครับ ท่านครับแล้วเราเป็นหนูหรือเปล่าครับ มีสิบคะแนนให้กี่คะแนนดี ทดเอาไว้ อ่ะเราไปดู ลักษณะที่สามนะครับทิศตะวันออกนะครับ อินทรีครับเนี่ยมองจากที่สูงนะบินจากที่สูงเนาะอินทรีเป็นฐานความคิดนะครับธาตุลม ธาตุลมคือคิดไปเรื่อยคิดแล้วลอยไปเรื่อย <laughs> นะครับเหมือนอะไรล่ะมันจะที่สูงเหมือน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 เอ่อ map นะเหมือน จี พี เอ่อ Google Map นะมองจากที่สูงนะครับ เชื่อมโยงเรื่องได้ดีบูรณาการเรื่องได้ดีนะครับ เหมือนผู้มีวิสัยทัศน์ <laughs> ขั้นข้อดีของอินทรีแน่นอนเนาะเป็นคนที่มองกว้างมองไกลคิดเรื่องแปลกใหม่ได้ดี <laughs> จอมโปรเจกต์ มีโปรเจกต์ใหม่ๆมาคุยเสมอมีเทคโนโลยีใหม่ๆมาคุยเสมอมีเรื่องราวดีๆมาคุยเสมอ แน่ <laughs> เขาไม่ซีเรียสกับเรื่องคนนะครับเขาเขาก็ชอบเรื่องการท่องเที่ยวอ่านหนังสือเทคโนโลยีอะไรของเขาไปนะครับนี่คือออกแนวอินทรีเนาะ นะแน่นอนนะ อีกครั้งหนึ่งนะคนเราข้อดีบางด้านก็อาจจะทำให้เกิดข้อเสียบางด้านแต่ เราอาจจะเป็นอินทรีที่พัฒนาแล้วนะครับ คนเป็นอินทรีครับ ข้อเสียส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องไม่โฟกัสครับ หลุดโฟกัสครับ <laughs> นะ ถ้าพักสนใจอีกเรื่องหนึ่งละถ้ายังไม่เสร็จละไปอีกเรื่องหนึ่งละนี่คือออกแนวอินทรีนะครับ <laughs> มีเพื่อนหลายกลุ่มมีกลุ่มไลน์หลายกลุ่มนะครับสนใจหลายเรื่องในเวลาเดียวกันก็เลยดูไม่โฟกัสนะครับ นะทำได้ทุกเรื่องแหละแต่ไม่เก่งสักเรื่อง <laughs> นะครับอันนี้ก็คือไม่ละเอียดนะครับเป็นคนที่ไม่ละเอียดมากเพราะสนใจในแนวกว้างๆนะครับ อืม เราเป็นอินทรีหรือเปล่าครับจอมโปรเจกต์ <laughs> แต่ไม่ค่อยจบสักโปรเจกต์ <laughs> อืม โอเค ตรงข้ามอินทรีเลยก็คือหมีครับตรงข้ามเลยนะทิศตะวันตกครับ อืม ฐานความคิดเหมือนอินทรีเลยนะ แต่เป็นธาตุดิน คิด แล้วเป๊ะ คิดในเชิงลึกคิดในเชิงละเอียดเห็นไหมครับอินทรีคิดในแนวกว้าง หมีคิดในแนวลึกนะครับ เพราะหมีเป็นตระกูลที่รอบคอบมากครับว่าไปแล้วหมีก็เป็น บุคคลที่รักษาผลประโยชน์ให้องค์กรมากสุดนะเพราะเป๊ะนะครับ กฎระเบียบแบบแผนเป๊ะ <laughs> ใช่ to do list check list check sheet job spec job description เป๊ะ ที่บ้านนี่เรียบร้อยหมดวางของที่ไหนถ้าหยิบมารู้เลยมีใครหยิบหรือเปล่าถ้าวางไม่ ตรงที่เดิม <laughs> เป๊ะเป๊ะ นะครับแต่คุณหมีครับดียังไงครับดีมากๆเลยนะครับเพราะเป็นคนที่ละเอียดมาก เน้นความถูกต้อง นะ ถ้าข้อมูลไม่ละเอียดพอก็จะไม่ตัดสินใจนะครับอืมๆเราว่าตัดสินใจส่วนใหญ่ก็จะมีความถูกต้องสูงนะครับ ละเอียด รอบคอบ นะครับแต่คนละเอียดมากๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดข้อเสียบางด้านถูกไหมครับ แต่แน่นอนเราจะเป็นหมีที่พัฒนาแล้วเนาะหมีนอกจากเป็นคนที่เป๊ะเลยก็ขาดความยืดหยุ่นได้ อืมหรืออาจจะดูช้าเพราะเขาละเอียดเนาะเพราะเป๊ะนะครับ โลกส่วนตัวเยอะนิดหนึ่งเพราะเขาเน้นเรื่องงาน อาจจะดูเครียดนิดหนึ่งเพราะขาดความยืดหยุ่น เราเป็นหมีหรือเปล่าครับ หลายคนนะครับอาจจะยังเลือกไม่ได้นะเป็นตัวอะไรดีนะก็ผสมผสมใช่อันนี้เห็นด้วยนะครับผสมผสมนะครับอ่ะเราพิจารณาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เอาเรื่องอะไรดีล่ะ ลักษณะการทำงานเราก็ชัดเจนเนาะลักษณะการทำงานเนี่ยก็คือกระทิงก็ลุยเลย ลุยนำหน้าเลย หมีจบที่หลังนะดุข้างหลังนะหมี เธอไปก่อนเธอลองทำก่อนเธอลองลุยก่อน นะลักษณะการทำงานของหนูก็เน้น ความเป็นทีมแน่เน้นประสานงาน แต่ กระทิงเน้นลุยเน้นลงมือปฏิบัติ ถ้าเป็นอินทรีเหรอเน้นบัญชาการครับเน้นกลยุทธ์ครับเน้นแผนมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามนี่อินทรี มันของเบ้งเลยนะ มีครับเน้นแนวตั้งรับบอกมาแล้วกันให้ทำอะไรขอชัดๆขอละเอียดละเอียดละกัน ขอมีหลักฐานด้วยนะเออเอาให้ชัดๆถ้าเป็นลายลักษณ์อักษรได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอ่านเอกสารเนี่ยอินทรีก็ไม่ชอบอ่านเยอะนะครับแต่มีละอ่านได้ละเอียดเลยนะครับ อืมนั่นแหละครับลักษณะการทำงานเราก็มีความแตกต่างกัน อ่ะคำพูดที่มักใช้แล้วกันนะ คำพูดที่มักใช้สังเกตไม่ยากนะครับ กระทิงก็จะพูดว่าทำเลย รออยู่ได้ ทำได้อยู่แล้วไปทำก่อนนี่กระทิงนี่คำพูดชัดเจนออกแนวลุยๆออกแนวการปฏิบัติจริงไหม หนูครับเนื่องจากเขาเป็นคนที่ประสานความสามัคคีใช่ไหมอยู่กันเป็นหมู่คณะเพราะฉะนั้นคำพูดเขาก็จะสังเกตไม่ยากนะครับ อิ่มไหมน้อง หิวหรือยังเหนื่อยไหมพักผ่อนก่อนก็ได้นะแอสบายดีไหมเออเขาจะออกแนวประมาณออกรมนี้เลยนะน่ารักนะรักนะจุ๊บๆเลยนะครับนี่คือหนูนะครับ อินซีเหรอจะพูดคำว่าอะไรครับ อินซีออกแนวชอบเรียนรู้จริงไหมก็ จะพูดถึงแอปพลิเคชันใหม่ๆนะกีฬาใหม่ๆอีเวนต์ใหม่ๆท่องเที่ยวที่ใหม่ๆอืม ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้หรอกหากศึกษาเรียนรู้นี่นี่ออกแนวอินซีเลยนะ หมีครับโอ้สังเกตไม่ยากเลยคำพูดของหมีนะครับเพราะเป๊ะนะครับ พี่พูดชัดๆได้ไหมใช่ไม่ใช่ชอบไม่ชอบถูกผิดซ้ายขวาหนูขอชัดๆ คุยกันเนี่ยถ้าไม่ชัดก็ต้องถามเขาจะถามนะถ้าไม่ชัดเขาจะถามเขาจะไม่ อะไรละ อนุมานไปเองนะครับเพราะเขาต้องการความเคลียร์ แบบไม่ต้องตีความ <laughs> ขอแบบนั้น <laughs> นี่คือออกแนวหมีนะครับ อ่ะอีกสักหนึ่งเรื่องแล้วกันเนาะ ไม่ชอบอะไรเราเป็นตัวนั้นนะลองดูสิครับว่า ลักษณะของแต่ละ ทิศเนี่ยไม่ชอบอะไรบ้างกระทิงครับ ความที่เขาร้อนจัดหนักจัดเต็มนะครับเขาก็จะไม่ชอบพวกเซาซีครับ แอบ เช่นเขาจะหงุดหงิดกับพวกเซาซีเซาซีได้พูดมาตั้งหลายรอบแล้วจำมั่งสิ <laughs> หรือเขาไม่ชอบพวกบอกทำไม่ได้ พูดไม่ได้ทำไม่ได้ทำแล้วหรือยังแอบนี่ออกแนวกระทิงนะครับจะไม่ชอบคนเหล่านี้นะครับ <laughs> จะรู้สึกหงุดหงิดกับคนเหล่านี้ยังไม่ทำเลยพูดมาแล้ว <laughs> พูดไปตั้งหลายรอบเลือดจำ <laughs> แต่ไม่เคยชอบพวกเซาซีพวกบอกทำไม่ได้นะ หนูครับจะเกลียดมากเลยพวกแรงน้ำใจพวกคนใจร้าย <laughs> จะหดหู่นะทางจิตใจนะครับ จะรู้สึกไม่ชอบไม่ดีนะครับ อืม ทำร้ายคนอื่นจะรู้สึกไม่ชอบเลย อืม จะรู้สึกจิตตกเลยนะครับ อินทรีครับสิ่งที่อินทรีไม่ชอบมากที่สุดคือไม่ชอบว่าต้อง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  <laughs> ไม่ชอบถูกบังคับครับเขาชอบอิสระเขาชอบแสดงความคิดเห็น อืมใครมาปิดกั้นความคิดเห็นเขาจะไม่ไม่โอเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาชอบอะไรที่มันเป็น creativity นะครับชอบความยืดหยุ่นชอบความสบายไม่ชอบความเครียด คนเป็นหมีครับไม่ชอบอะไรครับ หมีนี่ ไม่ชอบมากที่สุดนะครับก็คือไม่ชอบเรื่องการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนอีกแล้วทำไมต้องเปลี่ยนเสียเวลาเปล่ามันก็ดีอยู่แล้วต้องเปลี่ยนด้วยนู่นนี่นั่นจะบ่นเรื่องการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด จะยอมเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับถ้ามีเหตุผลมากพอและเหตุผลคนอื่นก็ไม่ค่อยมีเหตุผลสู้เหตุผลตัวเองไม่ได้อยู่ดีก็เลยไม่ค่อยอยากเปลี่ยนก็เลยไม่ค่อยยอมเปลี่ยน นี่นะคง คงเห็นภาพตัวเองชัดเจนเนาะว่าตัวเองน่าจะเป็นลักษณะไหนลองเลือกดูนะครับ ลักษณะไหนมากที่สุด ไม่เป็นไรครับเราคือส่วนผสม เดี๋ยว อี พี หน้านะครับเราจะมาคุยกันว่าแล้วถ้าเราต้องใช้ชีวิต ชีวิตคู่ถ้าเราใช้ชีวิต กับคนในครอบครัวเรากับลูกเราภรรยาเราหรือใช้ชีวิตกับลูกน้องเราเจ้านายเรา ที่ไม่เหมือนเราเลยเราจะทำอย่างไร นะฮะพบกันใน อี พี ต่อไปเนาะนะฮะถ้าสนใจนะครับก็ติดตามกันได้นะครับกดติดตามได้นะครับใน YouTube นะครับ ช่อง YouTube Wake Up Channel ยี่สิบเอ็ด นะครับนะหรือช่องใน Facebook ก็ดรชัยณรงค์วงศ์ธีรทรัพย์ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็มีนะครับนะใน Facebook ดรนะ ดี อาร์ นะครับเซ้งชื่อเล่นผมเองนะเซ้งวอง W O N G นะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ หรือสอบถามกันได้นะครับ ผมจะทิ้ง ไอ ดี Line นะครับลิงก์ ไอ ดี Line เอาไว้นะครับ ก็พูดคุยกันนะครับ หรืออบรมดีๆก็นั่นแหละนะครับ ในเว็บไซต์ด้านล่างนะครับนะ the best training dot com ครับโอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ทำนี้ก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ จะทำงานกับนี่ไม่เหมือนกับเราแตกต่างจากเราทำอย่างไรใน วันจันทร์ หน้านะครับ ส่วนวันศุกร์นี้เราก็จะคุยกันเรื่อง นิทานแนวคิดกันนะครับ วันพุธเราจะคุยเรื่องสุขภาพนะครับ นะเป็นตอนที่ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งเตรียมเอาไว้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโปรไบโอติกนะครับ ให้กับพวกเราในการดูแลสุขภาพนะครับ ในช่วงที่เรามีโควิดระบาดกันนะครับนะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ